เฮ้ยอะไรอ่ะ ไป <laughs> ตกใจ กูตกใจ กูตกใจ วู้ โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องด้วยนะ ตอนนี้ท่านกำลังชมรายการ Dead Heart Channel นะครับ <coughs> นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหนัง เอ้ย <laughs> มาอยู่ในเกมอยู่ในหนังอะไรเหรอ อยู่ในเกมนะครับ Suicide Squad นะครับ แบบหรือ Suicide Squad อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> Special Op นะ Op อย่างนี้ <laughs> คืออะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งมันแปลว่าแบบ ฆ่าตัวตายหมู่อะไรอย่างงี้มั้ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไปเสิร์ชหาใน Google มานะครับ นะครับ ตอนนี้แล้วก็แบบมันเป็นเกมที่สร้างจากหนังนะครับ ซึ่ง ไม่รู้มันออกมาก่อนหนังให้เราเล่นได้ก่อนหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่รู้นะครับคือพอดีไปเห็นคนอื่นเขาเล่นมาก็เลยแบบสนใจอยากเล่นมั่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะผมก็ได้ไปดูมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่เองนะครับ วันศุกร์ที่เท่าไหร่วะ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ย วันนี้วันที่10นะ <laughs> วันนี้วันที่10วันศุกร์ที่แล้วลดไป วันนี้วันจันทร์ลดไป1 2 3ช่างแม่งเถอะครับจำไม่ได้ <laughs> ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ จะได้เห็นว่า High Score ผมมี 5,010 นะครับ ซึ่งตัวที่มันจะให้เล่นนี่ก็มี Deadshot นะครับ แล้วก็ Harley Quinn นะครับ แล้วก็ไอเนี่ยตัวไฟมันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ครับ แล้วก็เข้าไปกดเลยดีกว่า นี่นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี ตัวให้เลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Deadshot นั่นเองนะครับ ก็ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนักฆ่าแบบนักแม่นปืนนะครับ คือแบบ แม่นที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ คือเข้าหัวทุกเม็ดนะครับ จะเห็นว่ามีปืนนะครับ คือแบบอาวุธจะเป็นปืนหมดเลยนะครับ ตรงข้อมือนี่ก็เป็นปืนนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นตัวไฟนะครับ ชื่อ El Diablo <laughs> El Diablo หรืออะไรนี่แหละครับ จะเป็นมนุษย์ไฟนะครับ ซึ่ง ไปดูในหนังมาแล้วจะขอสปอยนิดหน่อยแล้วกัน คือมันเป็นมนุษย์ไฟซึ่งที่แบบมันไม่ได้เป็นแบบแค่มนุษย์ธรรมดา คือ มันเหมือนแบบ ถ้าใครไปดูมาแล้วน่าจะรู้นะครับ คือมันเหมือนพวกแม่มดนะครับ แต่ว่ามันคล้ายๆพวกเดียวกัน แต่ว่ามันสามารถกลายร่างเป็นอีกอย่างได้นะครับ โอเคก็นะ นอกเรื่องมาก ไปดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ฮาร์ลีควีนนะเป็น เมียของโจ๊กเกอร์นะครับเอาง่ายๆเป็นเมียของโจ๊กเกอร์ ซึ่ง ยังไงล่ะโดนจับมั้งแล้วก็โดนไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ครับใครที่ไม่รู้ก็ไปดูหาดูกันเอาเองแล้วกันนะก็อาวุธที่ถนัดก็มีไม้เบสบอลกับปืนแมกนัมนะครับรีโว <laughs> เราจะเล่นในตัวไฟแล้วกัน ดีไหมไม่เอา ตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้เดี๋ยว ไปเลย เราชอบเพลิงครับชอบความร้อนแบบฮอตอะไรเนี้ย <laughs> นะครับ รอ loading แป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้มันเหมือนไอ้นี่ครับไอใครเคยดูหนังเรื่อง47โรนินไหม นะคือมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบมันอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่ มันจะสักลายแบบนี้เลยไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะครับคือไอคนที่แสดงนั่นชื่อว่าซอมบี้บอยอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ชื่อจริงไม่ได้ชื่อซอมบี้บอยมันเป็นแค่ฉายา ช่างแม่งเถอะ นี่ครับมันจะสักลายเหมือนไอ้นี่มากหรือคนเดียวกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาแล้วไงล่ะนี่ นะครับผมได้ลองเล่นไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ปล่อยไฟนะครับเห็นไหม นั่น มาแล้ว เผาสิจังหวะนี้รออะไรหนู ชอบควันร้อนแรงไหมร้อนแรงร้อนแรง พวกมึงไม่เป็นไรเลยเหรอ ร้อนแรงร้อนแรงโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวชาร์จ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  ตายนะครับเรามีหน่วยไอ้นี่นะเป็นแบบ แบบ support อะไรงี้นะครับไอ้ฮาร์ลีควีน <laughs> กระโดดตีเลยโคตร hardcore นะ เอาสิ เอาสิ เอาสิเฮ้ยมันมี อ๋อ level well complete หรือ way อันนี้ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก ให้เราเลือกนะครับเราจะเล่นเป็นตัวไหนนี่ เอา Dead Shot บ้างดีกว่านะครับ นะ เรื่องนี้ตัวนี้มันจะมี2ปืนนะครับนี่ครับนี่ปืนตรงข้อมือ โคตรแม่น แม่นแม่นจริงหรือเปล่าทำไมกูยิงไม่โดน เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น <laughs> ยิงไม่โดนเดี๋ยว เอาสิ อะไรวะนี่ ตายซะ กว่ามันจะตายให้กู เราโดนอะไรวะ นะ มันมาจากไหนเยอะแยะเดี๋ยวก็มาหลังเดี๋ยวก็มาหน้า ไอตัวนี้นะมันจะมี เขาเรียกแบบคล้ายๆถ้าไม่ตายมั้ง ที่แบบสามารถแบบใส่แว่นปุ๊บแล้วแบบ แม่นอะไรเงี้ยโดนหัวทุกนัดนะครับ โดนหัวสิเอ้ย เฮ้ยอะไรอะ ว้าวเลือด เจ็บแมว ถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยว เอ้ย นักแม่นปืนระดับโลก <laughs> ยิงไม่โดนไอ้ยโดนแล้ว เอาสิเอาสิเอาสินานโคตรเทพ นะ คือมันจะมีให้เล่นแค่ด่านนี้ด่านเดียวเหรอ ไปดูคนอื่นนะมันน่าจะมีแบบด่านอื่นให้เราเล่นด้วยหรอมั้งเราลองมาเล่น Harry Queen อ้าวมันเปิดนี่ให้แล้วนี่หว่า ไอ้อะไรเหมือนฟาสเจ็ตเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเข้าไปแล้ว เราขอมาดูเนี่ย มองไม่เห็นนะ ว้าย <laughs> ตกใจหมดเลยโคตรเยอะเอาสิ เอากูจะ นี่หัวแตก หัวแตก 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 เอ้าฟาด ฟาดหัวแตกหัวแตก หัวแตกมันเล่นยากเล่นยากจังวะเล่นยากจังวะ หัวแตกหัวแตก เก็บอาวุธก่อน นู่นนู่นนู่น โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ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 ยิงไม่โดนแมง โป๊ะนี่ นี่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 เดี๋ยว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  เอ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งได้ไหม ทำไมมันไล่เราทำไมมันไล่แต่เราทำไม อ้าว ฟาดหนึ่งได้สองลดแรกแจกแถมลดแรกแจกแถมลดนี่ <laughs> ยิงฟันไม่โดนสักตัว เอากระสุนกัน อะไร เดี๋ยวกูเอาปืนมาทำไมเนี่ย ยิงไม่โดน อ้าวมาแล้วเดี๋ยวกูจะตาย จะตาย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 มึงจะเอาใช่ไหมฮะ ใครมันอะไรกับ กูนักหนา มึงยังไงมึงยังไง นี่ฮะฮะ มัน นักเลงข้างถนนรู้จักป่ะ โอ้ Complete เราเล่นตัว ไฟเดียวครับรู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายสุดแหละนะแค่เผาเผา ผิวผิว อุ้ยอะไรอะ วาย อันนี้คือ Select Upgrade อู้ ยังไงอะ Reload Time Special Ability โอ้เพิ่ม damage มา เอาสิครับ แล้วอ้าวกล่องหาย กล่องหายไปไหนล่ะ Starting อะไรของกูเนี่ยอยู่ไหน บอกมาเลยออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมานี่ไก่ย่าง5 ดาวเคยกินไหมหนู เคยกินไหม ไม่มือนี่แบบร้อนชึง ร้อนชึงร้อนชึงพ่อหนุ่มไฟฮอต พ่อหนึ่งร้อนแรงพ่อหนึ่งอะไรของคุณพ่อหนึ่งนะครับ พ่อหนึ่งอะไรพ่อหนุ่ม <laughs> เป็นมีปัญหากับภาษาไทยมาก นะ คือไอก็ไปอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่ก่อนนะก็คือจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> นะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ว้าว ทำอะไรเมื่อกี้เราทำอะไร ทำอะไรเหรอลูก <laughs> มีเบลความเจ็บดีเลย มีป่ะออกมาข้างนอกได้ไหม ออกได้ อันนี้ก็ตามเรามา ว้ายทำไมมันต้องตามแต่เรานะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ กูจะเผาพวกมึงให้ไม่เกรียมตอนนี้มึงไม่โดนเผาก็เกรียมอยู่แล้วนะตานี่ถลนออกมา โอ้โห เดี๋ยวเว้ย <coughs> อู้ใจเย็นพี่ เดี๋ยวเจอกู เจอกูเจอกูเจอกูยิงไม่โดนยิงไม่โดนสิหนูยิงไม่โดนยิงไม่โดน <laughs> เอาดิเอาสิ อ้าว โอ้โหจะใช้ถ้าไม่ตายซะหน่อย นั่นไหนวะ โอ้เราได้ 9,000 10,000 แล้วเว้ยไง โคตรเมพ บอกเลยว่าจังหวะนี้กูเก่งมาก ฮาร์ลีควีนมีท่าไม่ตายปะ ฮาร์ลีควีนเขามีแต่ฮาร์ลีควีนนะทางไหนอ๋อทางนี้ เฮ้ยทางนี้ลงได้ ทางนี้ก็ไปได้ แล้วเราคนไปทางไหน เราลงมาทางนี้กัน เฮ้ยอะไรอ่ะ ไป ตกใจกูตกใจกูตกใจ ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นลูกพี่ มันมาแล้วเอ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกว่าจะตาย เล่นวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยมันยังมีอีก มันยังมีอีก มัน เดี๋ยวยิงไม่โดนเดี๋ยวยิงกูยิงไม่โดนต่อไปกูจะเก็บเลือดเอ้ย มาสิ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 เข้าหัวทุกเม็ดนะน้องแน่ เทพจังวะ มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าย อยู่ไหนล่ะ โอ้ยตัวใหญ่ เราได้ถ้าไม่ตายแล้วเดี๋ยวรอมันมาเยอะๆกัน อุ้ยมันมาแล้ววู้ฮู้ กดสิครับจังหวะนี้ ปุ้ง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 หัวแตกจังหวะนี้บอกเลยว่าหัวแตกทุกเม็ด อ้าวหมดยัง มานู้นแล้ว หลบกูสิลูกมันมาอีกตัวละ มันมาแล้ว เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ โอ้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 กูจะขึ้นข้างบนยังไงโอ้โห เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนก่อน ตุ้มต่ำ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 ตุ้ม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 มาเด้มาเด้มาเด้มุกแมนดีนะน้อง พี่นี่มันมุกแมนดีหัวแตกนะพูดเลยว่าหัวแตก น้ำลายไหลเลยจังหวะนี้ มาเล่นมนุษย์ไฟเพลิง ชอบความร้อนแรงอ่ะอุ๊ยมีกล่องอัปเกรดอีกแล้ว นะ โอ้โหใจเยอะขึ้นไม่ reload ไม่เอานี่ดีกว่าครับ มีอีกวะไอตัวนั้นน่ะหรือจะโอ้ตกใจ แต่ว่าไปผมดูเล่นเกมนี้ก็คิดถึงหนังเหมือนกันนะ คิดถึงคนที่แม่งไปดูด้วยเหมือนกันนะคิดถึงคนที่แบบ นะกูไปดูหนังก็ ไปดูเป็นเพื่อนแบบดีใจมาก นางจับมือกูทั้งเรื่องนะเมียกูเองแหละ <laughs> ไม่ต้องสื่อเว้ยเอาสิ เอาสิ ไม่นะ พูดเลยว่าไม่ เติมแม็กก่อน เจิบ ไหนตัวใหญ่อยู่ไหนมีป่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะ โอ้มันมาแล้วจังหวะนี้เข้าไปชาร์จตูม นี่แหละสายสเต็งตัวจริง นะ มันใหม่เลย มันใหม่แล้ว ชอบความร้อนแรงไหมหนู พี่เนี่ยแหละร้อนแรงพูดเลยเฮ้ยมีขวาน ขวาน โอ้มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวกูติดอะไรเนี่ย เราต้อง ตั้งหลักดีๆครับแล้วก็ เดินวน เดินเพื่อนะมันหายไปไหน มันหายไปไหนหมดนะ หายไปไหนหมด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ยใครโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่อย่างมึงนี่โดนเผาก็พอแล้วผมว่าไอ้ตัวนี้เก่งสุดแล้วมั้ง <laughs> นะ มีอีกป่ะมีอีกป่ะฮะ มีอีกป่ะเฮ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มัน วิ่งมาอีกแล้วนี่ ปิวนะ ไม่รอดพูดเลย แหมคะแนน 20,000 โคตรเทพ อะไรจะประมาณนั้นอะไรจะ ถึงขนาดเดี๋ยวกูลองเล่นตัวนี้กูจะสู้ตัวใหญ่ได้ไหมเนี่ย ไหนวะไอตัวนี้อยากรู้ว่าท่าไม่ต่างคืออะไรเดี๋ยวเราลองใช้ให้มันถึงกันแล้วกันโอเค โอ้โหที่นี่ ที่ไหน ที่ไหน ที่นี่ไง ที่ไหนวะ มันมา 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 เออโดนดิ โดนดิ โดนดิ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  มันไม่โดนนะผมอะ อ้าวโอ้โหปืนมันแรงไงวะ ปืนมันแรงจัง ปืนมันแรงจังปืนมันแรงจัง เฮ้ยมีกล่องด้วยกล่องอะไรอะกดได้อะเปิดได้ปะ ผมได้ยินเสียง ตึบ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  นั่นไง โอ้โหตัวอะไร ตัวยิงถังได้ไหม ยิงถังได้ไหมยิงถังได้ไหม ยิงถังได้ไหม หลบไป หลบไปหลบไป เฮ้ พี่มันสายบวก ไอ้หนูหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีก เย่ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนปืนกัน โป๊ะหัวแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ นะเล่นไปเล่นมามันเริ่มคล่องมือนะพูดเลยพี่นี่มือฉมัง <laughs> นะ มาสิ มาสิ พี่นี่มัน <laughs> มือฉมังจริงหรือเปล่าทำไมกูยิงไม่โดนสักตัวเอาดิ เอาลูกหมดแล้วกูก็ใช้ไม้ได้ ตัวใหญ่มาอู้ ตัวใหญ่มา อู้ เกือบตาย ติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรเดี๋ยว ใจเย็นพี่น้อง รีเลือดได้ไหมรีเลือดได้ไหม น่าจะรีไม่ได้ น่าจะรีไม่ได้ น่าจะรีไม่ได้มาดิ มาสิ อยู่ไหนวะเฮ้ยมีกล่องกระสุนตรงนี้ เขาไปเก็บอ่ะ โคตรเนียน นี่เนียนเหรอ นะเติมแม็กกัน เอ้า มันนั่งหลบเก็บอย่างนี้ก็ได้เฉย ฆ่าไป19ตัวครับ ขอ Dead Shot บ้าง มาจังหวะนี้ เฮ้ยกล่อง ว้าว เลือดเพิ่ม pick up เอายังไงกันเนี่ย อันนี้น่าจะอึดขึ้น หรือเปล่า อันนี้ maximum น่าจะเลือดเยอะขึ้นนะครับ นะก็เอาไปนะครับ <laughs> พูดโคตรมั่วไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ คือเดาๆเอานะครับคือภาษาอังกฤษนี่ก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ตอนแรกก็บอกว่าไปอยู่เมืองนอกมา <laughs> แล้วแบบภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอเก็บแม็กก่อนมีอีกมีไหม ammo full นะมันเปิดประตูตรงไหนวะเนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่ ไป เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะกล่องกระสุน ขอไป เอาเรากลับมาที่เดิมเหรอนี่ นี่กูกลับมาที่เดิมเลย เรากลับมาที่เดิมทำไมเรากลับมาที่เดิมทำไม กลับมาที่เดิมมึงอย่าบังกูสิแหน่ มันมาอีกวะมีวะข้างหลัง นะมันชอบเข้าข้างหลังสงสัยเป็นพวกชอบรอย ชอบรอยนะครับชอบ นี่คือกูโดนวนใช่ไหม เพื่อ นะ มึงไม่จัดการมันละวิ่งตามอยู่ด้านหลังนะ อุ้ย มันมา โอ้โหลืมรถ นะหัวแตก มีวะ ไหนวะ มันคือมันบังคับยากมากนะเอาจริงๆนะครับคือมันไม่ถึงกับยากขนาดนั้นแต่ว่าคือแบบเมาส์มันเร็วก็เลื่อนไปแค่นี้แม่งพุ่งไปอย่างนี้แหละนะ อู้ มันมา โอ้มันมาหาเราได้ด้วยโอ้ เหลือครึ่งตัว เลือด มันเดินทะลุหินได้ด้วยเว้ย นะ เสียงตีนใคร นู่น มานู่นแล้วมานู่นแล้ว มานู่นแล้วหัวแตก เอ้ยตัวอะไรอะ อู้มันกระโดด มันกระโดด มันกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวปืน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  ตายตายสิเนี่ย โคตรเทพนะคนอะไรไม่รู้เล่นเกมอะไรก็เก่งไปหมด เหมือนชมตัวเองอยู่ก็จริงนะชมตัวเองอยู่ มันมามีกี่ตัวเนี่ยมึงเนี่ย มึงมีกี่ตัว มีกี่ตัวเดี๋ยว เราใช้นี่เดี๋ยวครับ เหมือนจะแบบเพิ่งพลาดได้ ง่ายกว่าเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะยิงไม่โดน ตอนนี้มือเก่งไปหมดละนะ โอ้ติดอะไรกูติดกูติดกูติดติดติด ติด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  อู้เกือบตาย นะครับ สกอร์30,000แบบโคตรเมฟ นะ ทำไมนี่มันจะมีให้กูเล่นไม่หยุดเลยเหรอ สงสัยต้องเข้านี่กูต้องเล่นวนไปวนมาอีกกี่รอบ โอ้ยมีกระสุน โอ้โหสองตัวสองตัว สองตัวเผา เผาเผา อู้ อู้ อู้อู้เกือบตาย มาอีกแล้วเหรอ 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 มาสิ มาสิ เกิดอ้าว ไม่ตาย สงสัยชอบโดดเดี่ยว นะ นี่กูเล่นอะไรอยู่ เล่นอะไรอยู่ขอเลือดเลือดเพิ่มอย่างแรง ต้องการเลือดอย่างแรงเลยนี่ ต้องการเลือดโอ้โหตรงนั้น บึมเก็บเก็บนะเลือดเต็มเต็มร้อยพลังเต็มเปี่ยม เดี๋ยว โหมันมาเยอะจังวะ เดี๋ยว โอ้ระเบิดตูม ทำไมมันระเบิดให้เองอะ ฮะ เฮ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้ว ไม่เข็ดเหรอลูกอยากโดนระเบิดใช่ไหม เฮ้ยกูมันเจ้าแห่งไฟ ไม่ชอบความร้อนแรงใช่ไหมสงสัยจะชอบความร้อนแรงไม่ใช่ไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบความร้อนแรงร้อนแรงนะจังหวะนี้ไม่ไม่ไม่สิ ไม่สิ ไม่สิ บินถือขวดถังถือถังแบบถ้าตายมึงแบบ <laughs> ถือถังแก๊สนะยังไม่จบอีกเหรอเอาตัวเดิมแล้วกันครับ เฮ้ยมีกล่องอีกแล้วอะ เย่ มี damage ammo นี่คือความถึกนะครับ damage เพิ่มขึ้นนะครับเอาสินะ นะเดี๋ยว เรา ไม่ได้นะ เรา ต้องทำอะไรต่อนะครับ โอ้มันน่าจะเป็นแบบ มัด <laughs> มันเดินมาต่อหน้ามามันน่าจะเป็นแบบตามด่านตาม stage อะไรอย่างงี้นะครับน่าจะใช่แหละ น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเดินวนกัน วนก่อนวนก่อน วนก่อนนะลูกใจเย็น มาซิใครมันอะไรข้างหลังกูนี่ฮะ ไก่ย่าง5ดาวหิวเลยนี่ไม่น่าพูดเลยเนี่ย กูนี่หิวเลยนี่บิน ไม่เลยทีเดียวนะครับ ไม่ ตัวแกลลิงอะไรแหละปืนกลใหญ่เดี๋ยวชาร์จหักนิ้วก่อนกล็อกกล็อก มันจะเดินวนกูทำไมเนี่ย ร้อนแรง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 เอาสิเอาสิ โคตรโกงนะตัวนี้พวกบอกเลยเอาเด้เอาเด้ โอ้สิไม่ โอ้ยมันมีอีกโอ้โหไม่เลิกไม่หมด ไม่หมดไม่หมดมันไม่หมดเดี๋ยวเรา หาตัวใกล้ๆไว้ใกล้ๆมันกันนะครับ มาสิมาสิ มาสิ ไม่ หมดไหมหมดไหมนะหมดไหมหมดไหม มันมีสองตัวก็ระเบิดตดนะ ระเบิดตด โอ้มันจะมีวันจบไหมเนี่ยเกมเนี้ย นะ เราเล่นตัวอะไรดี โอเคครับเราก็ค้างไว้ก่อนจริงๆไม่ค้างนะครับเราแบบ เรา พักไว้ก่อนนะครับออกแม่งเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ <laughs> โอเคครับก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว เราจะมาต่อกันใน part หน้ากันนั่นเองนะครับคืออยากจะให้มันมีตัวอื่นมามากเช่นตัวนี้นะครับไม่ก็ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ทุกตัวเลยมาก็ได้โจ๊กเกอร์ก็ได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย จุ๊บ